เราอาจารย์ลบให้โอวาทหน่อย
ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็โยมญาติมิตรทุกท่าน คุณหมอหลุย ผู้เปิดพยุกรคลินิก ฉันขอปรบมือให้ กับทางไกลที่เธอก้าว ขอชื่นชมทุกเรื่องราว ทุกครั้งคราวที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีทั้งวันนี้และวันหน้า ความสำเร็จที่ได้มา ด้วยคุณค่าของเธอเอง ขอแสดงความชื่นชม แม้เคยล้มถูกข่มเหง แต่ทุกครั้งลุกขึ้นเอง ไม่เคยเกรงต่อสิ่งใด ฉันเห็นเธออดทน ฉันเห็นเธออดทน ไม่สับสนและหวั่นไหว และฉันรู้เธอตั้งใจ จึงทำให้ เธอได้ดี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจากใจ ขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนาที่ เรียกว่าอะไรอะติดตาม แล้วก็ เกาะติดอยากให้ พระ รูปเล็กๆตัวน้อยๆมาจากพังงาเนี่ยอาตมาเองก็อยู่วัดญาณเวศกวันนี่แหละ พระภิกษุที่วัดญาณเวศกวันก็ติดภารกิจ มีงานกันหลายงาน เผอิญหมอหลุยเอง พยายามติดตามพระอาจารย์อยู่ที่นั่นเป็นยังไง แล้วจะมาร่วมงานเปิดคลินิกวันนี้ได้ไหม จริงๆก็ปฏิเสธไป3ครั้ง <laughs> บอกว่างานหลวงตาเองวันที่ 25 เรายังไม่ได้มาเลย ทั้งๆที่เป็นงานของวัด เป็นคนอุปถากหลวงตากันจนมรณภาพไป101ปี ตัวหลวงพี่ก็ขออนุญาตไม่ได้มา เพราะมันเป็นช่วงพรรษา แต่ว่าพอถึงวันนี้วันที่ 29 โยมก็บอกว่า พยายามติดต่อหาพระแล้วก็ไม่มีจริงๆนะ ก็ถือว่า ด้วยการที่เราเป็นเหมือนญาติกันนะเนี่ยรู้แล้วก็อยากจะมาร่วมมาแสดงความยินดีมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ แม่หลวงพี่เองเนี่ยชื่นชมผลิตภัณฑ์ของโยมหมอหลุยตลอด ถามถึงสบู่ตลอดเลยอะสบู่ มังคุด <laughs> นี่แม่บอกว่าชอบเลยแล้ว แจกใครใครๆก็ดีใจได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดี วันนี้ได้มาร่วมเปิดคลินิก ก็นึกถึงหลักธรรมบทหนึ่งนะ จริงๆเราจะไปไหนเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อน ชีวิตเราเนี่ย ไปด้วยล้อ ความรวดเร็วความเจริญเนี่ยมันมีล้อ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาล้อไปทำอะไร ถ้าโยมมองดูเป็นล้อเกวียนนะ ล้อของพระราชาหมุนไปเนี่ยเขาเรียกว่าล้อไปขยาย อาณาจักร จริงๆล้อก็คือจักรนั่นแหละ จักกะตัวนี้ก็แปลว่าวงล้อที่หมุนไป แต่การขยายของพระราชาเนี่ยบอกว่าถ้าเอาวงล้อหมุนไปไหนเนี่ยต้องพาดาบไปด้วย พาทหารไปด้วย พาอาวุธยุทโธปกรณ์ ไปทำอะไร ก็ต้องไปขยายดินแดนไปแผ่อาณาจักร แล้วการแผ่อาณาจักรของราชาในสมัยโบราณเนี่ยก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ มีน้ำตา มีเลือด แสดงว่ามีความทุกข์แน่นอน การที่แผ่ขยายอาณาจักรขนอาวุธขนทหารไป ก็เหมือนไปปราบ ไป เรียกว่า ยึดเอาดินแดนเอาสถานที่เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ของตัวเอง ยอมไม่ยอมเนี่ยถ้ายอมก็ยกเมืองให้เรายกดินแดนให้เรา แต่ถ้าไม่ยอมก็ต้องรบกัน บางท่าน บางราชาเนี่ย ขยายดินแดนไปโอ้โห ทั่วแว่นแคว้นเรียกว่า7ทวีปกันเลยอะบางคนนี่โอ้โหแบบที่ว่าเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก แต่บางครั้ง เรามามองดูจักรของพระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยหนึ่งพระเจ้าอโศกเนี่ยเคย ยึดครองดินแดนทั่ว ชมพูทวีปทั่วอินเดีย แล้วก็ไปเห็นซากศพ ซากน้ำตาแล้วก็รู้สึก ใจหายห่อเหี่ยวเอ้ยนี่ความยิ่งใหญ่อำนาจของเรามันต้องข้ามกองศพเหรอมันจะต้องมีรอยเลือดมีคนล้มตายแล้วก็คนเสียน้ำตาขนาดนี้รู้สึกสะเทือนใจ พอมารู้จักพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าได้รับยกย่องว่าเป็นธรรมจักร จักรของพระพุทธเจ้าการหมุนของท่านไปคือหมุนไปสู่วงล้อแห่งความดีงามวงล้อแห่งความเจริญ ธรรมะเมื่อหมุนไปที่ใดพระพุทธเจ้าไม่เคยใช้ดาบไม่เคยใช้มีดไม่เคยใช้อาวุธไม่เคยข่มขู่ไม่เคยอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนใครให้เสียใจธรรมะพระองค์เผยแผ่ไปที่ไหนท่านเดินไปที่ไหนท่านไปพบใครที่นั่นก็มีแต่ความสุขความเจริญในวันนี้อาตมาก็มานึกถึงเราลองมาดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำ เราทำคลินิกเนี่ยเรากำลังสร้างความเจริญนะ แล้วล้อแห่งความเจริญตัวหนึ่งเขาเรียกว่าจักรสี่วันนี้ก็จะให้ข้อคิดกับทุกคนโยมญาติมิตรที่มางานโดยเฉพาะเจ้าของร้านเจ้าของคลินิกคุณหมอลุยและครอบครัวทุกคน จักรตัวแรกเขาบอกว่าเลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะถ้าชีวิตเราจะเจริญ ก็เรียกว่าทำเลที่ตั้งอาตมาพูดถึงการค้าเล็กน้อยนะธุรกิจการค้าบางทีแย่งทำเลกัน สถานที่ตั้งทำอย่างไรให้โดดเด่นให้เป็นที่พบเห็นพบเจอได้ง่ายสินค้าบางตัวเขาจะพยายามที่จะไปอยู่ชั้นหน้าๆของห้างสรรพสินค้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อะไรที่จะ ทำให้มันสะดุดหูสะดุดตาต้องทำที่สุดอันนี้เขาเรียกว่าเลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะปฏิรูปเทสวาสะ เราอยากได้ความรู้เราอยากได้ความเจริญบางทีก็ต้องไปหาแหล่งของวิชาความรู้สมัยก่อนต้องไปตักกศิลาไปสำนักทิสาปาโมกจะไปเรียนรู้อะไรบางอย่างมันต้องไปหาแหล่งที่เหมาะผลิตภัณฑ์เราบางตัวมันมีสินค้าที่เรียกว่ามีดินแดนมีพื้นที่ มีความเป็นอะไรเขาเรียกว่า พื้นถิ่นหรือบางทีมันมีความเจริญบางด้านเนี่ย มะพร้าวที่ดีจะเลือกที่ไหนอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์บางตัวมันมีถิ่นที่เหมาะ อ่ะ วันนี้อาตมาเห็นทำเลที่ตั้งตรงเนี้ย เป็นปากทางเข้าหมู่บ้านอยู่ริมถนนเนี่ยที่เราตั้งคลินิกวันนี้ต้องถือว่าเหมาะมาก อยู่ที่เราแล้วแหละว่าอ้าวเมื่อเราได้ถิ่นทำเลที่เหมาะเราจะต้องทำอะไรต่อไปความเจริญจะเกิดขึ้นได้ไหมมันต้องมาตัวที่สองอีกพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องเสาะเสวนาคนดี เรามีถิ่นที่อยู่เหมาะแต่ถ้าเราไม่รู้จักแสวงหาคนดีไม่แสวงหาความรู้ปัญญาหรือเราจะไม่หา connection ไม่หาผู้รู้ผู้ชำนาญหรือคนที่จะแนะนำสั่งสอนบางครั้งชีวิตเราแม้ทำเลที่ตั้งดีแต่ถ้าไม่มีที่ปรึกษาดีไม่มีคนแนะนำอะไรดีๆบางทีเราคนเดียวมันไม่ไหวหลายครั้งชีวิตจะเจริญก้าวหน้าก็ต้องมีครูมีอาจารย์มีเพื่อนร่วมงานมีคนดีที่แนะนำเราได้ เลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะให้เราเสาะเสวนาคนดีผลิตภัณฑ์สินค้าการตลาดการขายเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งการลงทุนการขนส่งมันต้องแสวงหาเพื่อนแสวงหามิตรแสวงหาคนที่จะมีคำแนะนำที่ดีให้เราได้นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรสัปปุริสูสังเสวะไปหาผู้รู้ไปหาผู้ชำนาญหรือไปหาครูอาจารย์ที่เก่งเราเลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะเราไปเสาะเสวนาคนดีข้อที่3ล้อที่3เนี่ยเรียกว่าตั้งตนให้ถูกวิถีอัตตสัมมาปณิธิทำไม ร้านทำเลดีคนแนะนำก็ดีแต่ทำไมธุรกิจไปไม่ได้บางร้านเจ๊งเพราะ ก็คุณตั้งตนยังไงคุณซื่อสัตย์สุจริตไหมคุณรับผิดชอบมีศีลมีสัตย์ คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังใส่ใจการงานใส่ใจลูกค้าหรือไม่การตั้งตนให้ถูกวิธีนี่แหละจะเป็นตัวค้ำจุนทำให้ธุรกิจเราไปได้เร็วได้ก้าวหน้า ตัวผู้บริหารตัวผู้นำหรือพนักงานทุกคนเนี่ยตั้งตนยังไงบางคนนี่เรื่องช่างเรื่องตวงเรื่องวัดซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมเรื่องการค้าการขายการขนส่งก็คำไหนคำนั้นบางคนนี่ไม่ค่อยเอาใจใส่ พอเปิดร้านแล้วก็ปล่อยปละละเลยละทิ้งหรือบางครั้งหลบหลบอูอูการงานบางทีไม่ได้ใส่ใจอันนี้ก็ไปไม่รอด เลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะเสาะเสวนาคนดีเมื่อตั้งตนถูกวิถีข้อที่4มีทุนดีให้เตรียมไว้ ไม่ใช่เรื่องเงินนะ โยมมองภาพตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยรู้จักหมอลุยส่งขนมปังนะ หลวงพี่รับบาตรบิณฑบาตได้ขนมปังได้แซนด์วิชไปกินทุกวัน เรามาจากอะไรจำได้ไหม เรามาจากความขยันเรามาจากความเพียรเรามาจากการสู้ชีวิตเราไม่ย่อท้อนี่เป็นทุนดีของเรา เรารู้จักที่จะเลือกวางแผนเลือกจังหวะชีวิตที่จะทำอะไรเรามีบุคคลมีพนักงานมีอุปกรณ์เรามีสมองเรามีกำลังเรามีปัญญาอันนี้คือทุนดีของเราเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตาถ้าอดีตเราเป็นคนเฉยชาปล่อยปละละเลยเราไม่เข้มแข็งเราไม่อดทนเราไม่ต่อสู้เราไม่ฝันฝ่า เรานอนคอยโชคชะตามันไม่มีทางที่ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จวันนี้เดี๋ยวนี้เราทำอะไรถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลเราสร้างสมปัญญาสร้างสมความรู้เรามีพนักงานที่ดีช่วยเหลือกันเรามีวัสดุอุปกรณ์เรามีความพรั่งพร้อมมันเป็นทุนมันเป็นบุญที่จะนำไปสู่ความเจริญในอนาคตแน่นอน โยมเติมน้ำมันไหมขับรถอาตมาถามดูรถของเราอะล้อเรามี4ล้อเห็นไหมยางแบนสักล้อหนึ่งก็ไปไม่ได้ แล้วเราไม่ใช่เช็คแต่ลมยางนะยางบางคนเนี่ยยางแบนทุกล้อบางคนอาจจะ แบนสักล้อหนึ่งก็ไปยากแต่บางคนเนี่ยเช็คลมยางของเราตลอดยังไม่พอยังเช็คเครื่องยนต์ยังเติมน้ำมันเสมอเห็นไหมคนบางคนรถราคาแพง แต่ทำไมมันจอดอยู่ข้างทางไปไม่ได้น้ำมันหมด บางทีวันนี้เรากินบุญเก่าอยู่หรือเปล่าหลายคนมีบุญเก่ามีความสุขมีความเจริญก็ประมาทมัวเมาบางทีก็พลาถอยเลื่อนลอยไร้สาระไม่มีบุญใหม่น้ำมันหมดแล้ววันหนึ่งให้ลดราคาแพงแค่ไหนก็ไปไม่ได้วันนี้อาตมาเชื่อว่าคุณหมอหลุยครอบครัวที่รักทุกคนเนี่ยจะเติมบุญเติมพลังเติม คุณความดีไปตลอดเวลาก็ขอให้ทุนดีที่ได้เตรียมไว้วันนี้เริ่มต้นกิจการคงเป็นการเริ่มต้นไปสู่ความสุขความเจริญ ของมหาชนจริงๆของผู้คนที่ได้รับใช้บริการคลินิกแห่งนี้ขอเป็นกำลังใจนะให้ทุกคนอาตมาเชื่อว่าชีวิตอาตมาเนี่ย แล้วชีวิตหมอลุยเนี่ยเท่าที่ดูมาสมัยหนึ่งอาตมาเคยคิดนะ ทำไมเราน้อยใจแล้วเงินทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นทำไมเราไม่รวยทำไมเราตัวดำดำทำไมเราเตี้ยทำไมบ้านเรามันลำบากทำไมเรามันโง่อย่างเงี้ยแล้วเราชอบก็ไปเอาชีวิตไปเปรียบกับคนอื่นเรามองชีวิตเป็นชีวิตที่แย่มันไม่รู้จะไปยังไงจะทำอะไรชีวิตเรามันติดขัดไปหมด อ้าววันหนึ่งเราก็มาดูอ้าว นี่เราก็ยังดีกว่าคนหลายคนนะ โยมเห็นไหมคนที่ลำบากกว่าเราคนที่แย่กว่าเราคนที่พิกลพิการคนที่เขาขาดโอกาสคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติได้ภาวนาได้ทำให้เจริญ เอ้ยทำไมเขายังสู้ชีวิตอ่ะ หลวงพี่ได้กระดาษมาแผ่นหนึ่ง กระดาษวาดเขียนมันมีจุดด่างจุดดำ เราก็มองมันอยู่อย่างนั้นแหละ โทษกระดาษทำไมมันไม่สวยกระดาษทำไมมันดำกระดาษทำไมมันสกปรก แต่เราลืมไปว่าเอ้ย เรายังเหลือพื้นที่อีกยังเยอะแยะนี่เราจะเติมสีอะไรล่ะเราจะวาดอะไรเราจะสร้างสรรค์อะไรเราจะทำให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงเราจะทำให้กระดาษแผ่นนี้มันสวยงามมากมายได้อีกเยอะแยะทำไมเราไม่ลงมือทำเรามัวแต่มาโทษอดีตเรามัวแต่ไป หวนละห้อยกับไอ้ความผิดหวัง สิ่งแล้วสิ่งเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไมเราไม่เติมชีวิตเราไม่เติมกระดาษไม่เติมสิ่งที่งดงาม ยังมีพื้นที่อีกมากมายในชีวิตที่เราทำได้วันนี้อาตมาเชื่อว่าการเปิดคลินิกของคุณหมอลุยนะคือการสร้างรอยเท้าตัวเองละหลายคนได้เดินตามคนอื่นนะ การเดินตามคนอื่นการก๊อปปี้คนอื่นการที่จะ ทำอะไรตามที่คนอื่นเขาสำเร็จหรือเราจะเฮตามกันเนี่ยบางทีเหมือนเป็นการเดินเหยียบรอยเท้าผู้อื่น แต่หมอหลุยเป็นคนที่สร้างรอยเท้าขึ้นมาใหม่ พยายามพัฒนาพยายามจะฉีกพยายามที่จะสร้างสรรค์พยายามที่จะทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าและเรามีแบบฉบับเรามีลายเซ็นเรามีสิ่งที่เรา คิดเราสร้างสรรค์ด้วยตัวเองด้วยความภาคภูมิใจวันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะขออนุโมทนาขอบคุณที่มีน้ำใจนิมนต์ให้พระ จองตั๋วเครื่องบินทั้งไปทั้งกลับให้ได้มาพบกัน แล้วก็มาเห็นความสวยงามเห็นความพรั่งพร้อมเห็นคลินิกแล้วก็รู้สึกดีใจด้วย วันนี้ฉันขอปรบมือให้ กับทางไกลที่เธอก้าวขอชื่นชมทุกเรื่องราวทุกครั้งคราวที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีทั้งวันนี้และวันหน้า ความสำเร็จที่ได้มาด้วยคุณค่าของเธอเอง ขอแสดงความชื่นชม แม้เคยล้มถูกข่มเหง แต่ทุกครั้งลุกขึ้นเองไม่เคยเกรงต่อสิ่งใด ฉันเห็นเธออดทน ฉันเห็นเธออดทนไม่สับสนและหวั่นไหว และฉันรู้เธอตั้งใจ จึงทำให้เธอได้ดีก็ให้หมอหลุยนำพยุกรคลินิก เป็นวงล้อไปสู่ความเจริญเมื่อเลือกถิ่นที่อยู่ให้เหมาะเมื่อเสาะเสวนาคนดีเมื่อตั้งตนถูกวิถีมีทุนดีเตรียมไว้ก็คงจะนำพาความสุขความเจริญประสบความรุ่งเรืองก้าวหน้าให้กับ พหุชนหรือประชาชนส่วนใหญ่ขอให้หมอหลุยมีกำลังกายเข้มแข็งมีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีสติมีปัญญามีความสามารถทุกๆคนที่ร่วมการค้าลงทุนและเปิดคลินิกแห่งนี้จงเป็นผู้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองงอกงามพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไปสิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวเราตั้งใจ รับพรกรวดน้ำกันนะ